อีกหนึ่งกลุ่มคำสั่งที่สำคัญนะครับในหนังสือ AutoCAD สองพันยี่สิบสี่ เล่มนี้นะครับ นั่นก็คือกลุ่มคำสั่งในการเขียนเส้นบอกขนาด ถ้าเราดูในส่วนของบทที่ แปด นะครับ บทที่ แปด ก็คือกลุ่มคำสั่งสำหรับเขียนเส้นบอกขนาด อยากจะให้ดูในส่วนของ แปดจุดหนึ่ง นะครับ นั่นก็คือ Dimension Style นะครับ ถ้าเราเปิดไปในหน้า ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ เราจะเห็นนะครับ การกำหนดสไตล์ของเส้นบอกขนาด ในนี้เราจะเห็นหน้าต่างการใช้งานนะครับ หรือการกำหนด เอา dimension ต่างๆ ออกมาใช้งาน ผมจะให้ดูวิดีโอนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่าการตั้งค่าแบบนี้ไม่ยากเลย แล้วก็การเอา dimension ออกไปใช้งานก็สามารถทำได้ง่าย ๆ เลยครับ Dimension Style ถ้าเราจะพอดงานที่อัตราส่วนไหน เราก็แค่เลือก Dimension อัตราส่วนนั้นไปใช้งาน เช่นในที่นี้เลือก ซี เจ็ดสิบห้า นะครับ กด Ctrl C จากนั้นทดลองเปิด New Drawing ขึ้นมา แล้วพิมพ์ DST เพื่อตรวจสอบในส่วนของ Dimension Style ที่อยู่ในไฟล์เปล่านี้ จะสังเกตว่าไม่มีสไตล์ ซี เจ็ดสิบห้า กด Close ออกไป จากนั้น Ctrl V วางชิ้นงานไว้และซูมขึ้นมาเราจะเห็นใช่ไหมครับ ลบทิ้งไป แล้วตรวจสอบเลยครับ D S T กด Enter หนึ่งครั้ง เราจะเห็นว่า ซี เจ็ดสิบห้า เข้ามาให้เราใช้งานในไฟล์ไฟล์นี้แล้วนะครับ สามารถกด close ออกไป